โฆษกเพื่อไทยแถไม่เลิกครับบอกนายกพูดตกคำว่าเรื่องฝากตำรวจครับ นายปาล์มครับได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจไว้นะครับว่าพี่บรูคครับหรือคุณบรูคดนุพรปุณกันครับชี้แจงเรื่องปมตั๋วเพื่อไทยนะครับว่านายกเนี่ยพูดตกหล่นคำว่าเรื่องครับคือฝากเรื่องกับตำรวจไม่ใช่ฝากตำรวจครับ ชาวเน็ตครับต่างก็ได้มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากครับว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อไทยกำลังหาทางออกกันอลหวนเลยครับพวกองคาพยพเนี่ยสลับกันออกมาแถจนสีข้างถลอกสีข้างเพื่อไทยถลอกออกซิบซิบแถไปแถมาครับคุณผู้ชมกลายเป็นกระแสให้ชาวเน็ตนะฮะตามส่องตามเผือกกันไม่ไหวแล้วครับหลังเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับนายดนุพรปุณกันครับโฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีมีการวิพากษ์วิจารณ์นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกรณีพูดในที่ประชุมพรรคเกี่ยวกับการโยกย้ายตำรวจครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดในที่ประชุมพรรคที่นายกรัฐมนตรีนะครับเข้าร่วมประชุมสสซึ่งการเข้าร่วมประชุมเนี่ยเป็นประจำครับโดยที่ประชุมสสทุกครั้งแม้นายกจะอยู่หรือไม่ก็จะมีการนำปัญหาในพื้นที่เนี่ยมาพูดคุยในที่ประชุมว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเป็นอย่างไรเช่นเรื่องหนี้นอกระบบที่นายกคิดจะ offer ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเรื่องนี้เนี่ยก็เกิดจากการที่ประชุมสสที่มีการยกประเด็นนี้ขึ้นมาโดยสสอีสานครับยกเรื่องหัวปิงปองที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เก็บดอกรายวันกับชาวบ้านโดยต้นไม่ลดครับนายกเลยถามว่าอยากทำอย่างไรจนมีการระดมความคิดกับผู้บังคับการตำรวจครับในพื้นที่นายอำเภอเนี่ยเรียกเจ้าหนี้ลูกหนี้เนี่ยมาคุยกันเพื่อไกล่เกลี่ยตามสิ่งที่ควรจะเป็นฮะโดยนายหนูพรนะครับกล่าวว่าเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็เป็นทำนองเดียวกันครับมีคนยกมือถามในที่ประชุมว่ายาเสพติดเนี่ยเต็มเมืองเลยพนันออนไลน์อาละวาดเนี่ยเยอะมากมีการยกประเด็นกันว่าผู้กำกับในพื้นที่หรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอาจรู้เห็นกับการกระทำผิดกฎหมายเหล่านี้นายกก็รับเรื่องไปว่าจะส่งไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปตรวจสอบข้อเท็จจริงครับว่าผู้กำกับหรือเจ้าหน้าที่คนไหนเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมายบ้างถ้ามีเนี่ยก็จะให้ดำเนินการสอบสวนหรือโยกย้ายก็ว่ากันไปฮะซึ่งนายกครับรับเรื่องนี้ไปซึ่งในการประชุมสสวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนี่ยท่านก็กลับมาบอกว่าส่งเรื่องไปหมดแล้วส่วนจะสมหวังหรือผิดหวังนั้นท่านไม่สามารถเข้าไปควบคุมได้เพราะนายกมีอำนาจเพียงเสนอชื่อผบตรคนเดียวเท่านั้นเองสิ่งที่นายกพูดมาเนี่ยไม่ใช่ตัวบุคคลครับเป็นเรื่องของเนื้อหาเรื่องทั้งหมดเป็นอย่างนี้ไม่ใช่การเข้าไปแทรกแซงการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใดครับแม้เรื่องฮะจะผ่านมาหลายวันครับแต่กลับมีกระแสขึ้นมาใหม่ฮะเมื่อช่องดังอย่าง Daily Topic ครับนำโดยพิธีกรชายสองคนคือนายวินยูวงศ์สุรวัฒน์หรือว่านายจรฮะและอีกบุคคลหนึ่งครับนายธัญวิทย์เจนอักษรหรือว่านายปาล์มครับโดยช่วงหนึ่งของรายการฮะได้มีการพูดถึงประเด็นโฆ ษกพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการบอกว่านายกพูดตกคำว่าเรื่องฝากตำรวจครับโดยในปามาได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจไว้นะครับว่าประเด็นที่น่าสำคัญคือเรื่องเนี่ยยังไม่จบแค่นี้เพราะว่าจริงๆแล้วโฆษกพรรคเพื่อไทยตอนนี้ที่มาเอี่ยมๆเลยคือพี่บรูคครับพี่บรูคดนุพรปุณกันก็มีการชี้แจงเรื่องของปมตั๋วเพื่อไทยว่าแบบนี้ครับอันนี้ผมชอบมากจริงๆฮะเขาชี้แจงว่านายกเนี่ยพูดตกหล่นคำว่าเรื่องครับตกคำว่าเรื่องไปหรือคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะแปลกใจนะครับว่าเอ๊ะไอ้คำว่าเรื่องเนี่ยมันจะไปต่อเชื่อมกันตรงไหนมันไปเชื่อมกันตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะคือคำว่าเรื่องเนี่ยฝากเรื่องกับตำรวจไม่ใช่ฝากตำรวจครับโดยในปาล์มและในจอนฮะได้มีการหันไปพูดกันครับและได้มีการร่วมหัวล้อคิกคักกันอย่างสนุกสนานครับโดยในจอนฮะได้มีการกล่าวเสริมต่ออีกนะครับว่านี่ก็เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งนะโดยในปาล์มฮะกล่าวต่อนะครับว่าโอ้โหเอาจริงนะครับอันนี้จากใจผมเลยฮะอันนี้ไม่เรียกเผือกร้อนครับอันนี้เรียกเผือกไหม้แล้วนะครับตกคำว่าเรื่องประชาชนก็ไปสงสัยกันเลยตกคำว่าเรื่องไอ้เรื่องเนี่ยมันไปเชื่อมตรงไหนวะเชื่อมตรงนี้ครับฝากเรื่องตำรวจฝากเรื่องประเด็นตำรวจไม่ใช่มาฝากตำรวจสุดยอดครับโดยในปาล์มและในจอนฮะยังกล่าวตลกปิดท้ายอีกนะครับว่าตายแล้วพี่บุ๊กบอกมาอย่างนี้ต้องเชื่อแล้วแหละโอ้โหจะไปเถียงได้ยังไงล่ะครับจะเถียงยังไงล่ะเนี่ยโดยจากประเด็นที่น่าสนใจนี้ครับชาวเน็ตต่างก็ได้มีการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากครับอาทิตอนนี้เพื่อไทยกำลังหาทางออกกันอลหม่านเลยครับพวกองคาพยพสลับกันออกมาแถจนสีข้างถลอกสีข้างเพื่อไทยถลอกเลือดออกซิบซิบแถไปแถมาไม่มีแผ่วเลยจริงๆเพื่อไทยโฆษกเพื่อไทยที่ฟังมากูว่าพิธีกรช่องนี้แหละแถให้ดูดีที่สุดแล้วเพื่อไทยมาติดต่อพวกพี่แกไปเถอะเพื่อไทยผิดครับเพื่อแถถูกต้องฮะความเลอะเทอะเพื่อไทยมีให้เห็นตลอดจริงๆเติมคำไปก็ไม่ทำให้เนื้อความโดยรวมเปลี่ยนอยู่ดีแหละหนึ่งคำก็เปลี่ยนบาลีได้ไอ้แบกอีแบกทำงานหนักอีกแล้วคุณจอยกับคุณปาล์มน่าจะทำใจได้แล้วนะเพราะรัฐบาลนี้ตอน เก่งครับและนี่ฮะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นจากชาวเน็ตเท่านั้นครับแล้วคุณผู้ชมนะฮะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่ออัปเดตข่าวสารได้ทันก่อนใครๆนะครับ